おお、そりゃゴムゴムの下段と
覚悟しやがれ。
全部終わらせるぞ、ゴムゴムのバジュラング弾。おお。
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็กลับมาแล้วกับรายการคนอะไรกินแต่เกลือ วันนี้เรามาตู้เปิดตู้ ตู้อะไร ตู้อะไร เป็นตู้ฉลองปิดฉากวาโนะของในอนิเมะนะครับ ซึ่งมันเป็นตู้ของ ไปดูกัน มันเป็นตู้ของยามาโตะและตัว Limited ซูโก อย่างเช่นโซโล ซันจิ แล้วก็แก๊งดาบแดงนะครับของโอเด้งนะครับ แล้วก็มีโอเด้งด้วย แล้วก็มีโกโรเจอร์นะ ซึ่งผมมีงบอยู่แค่สอง multi หรือ 100 ผลปีศาจเท่านั้นนะครับ ฟาร์มยากมากเลยผลปีศาจเกมนี้ ตัวที่ผมอยากได้ก็อยู่ในหน้าตู้หมดเลย เพราะผมยังไม่มีสักกับตัว แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าเกมนี้คือเกมอะไร ก็เป็นเกม One Piece ไอ้ Treasure Cruise หรือ One Piece กับการตามล่าสมบัติชิ้นเดียว ซึ่งผมทำไปแล้ว 2 EP ของ One Piece Treasure Cruise และผมก็เกลือหมดครับ แต่ยังมีแต่นะ แต่ผมไปเปิดหลังบ้านมา ผมได้ลูฟี่ฟิล์มเรดนิกะ ซึ่งมันดวงดีตอนที่ผมไม่ได้อัดคลิป ดูสิครับ เกม <laughs> ส่วนโดคังนั่นเหรอ เกลือยับเลยครับ แม้จะไม่ได้อัดคลิปหรืออัดคลิปก็ตาม ผมก็ยังเกลืออยู่ดี สมชื่อรายการครับ คนอะไรกินแต่เกลือ แต่วันนี้เราจะไม่กินเกลือแล้วนะครับ เพราะสิ้นปีแล้ว จะขึ้นปีใหม่แล้ว ผมต้องได้ไอ้หน้าตู้ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ยามาโตะหรือโซโล ซันจิ แมนก็ราชาโจรสลัด หรือโอเด้ง หรือก้าปลอกดาบแดง หรือลูกสาวของโอเด้ง มันต้องมาแล้วแหละ ใช่ปะ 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 มันต้องมา เชื่อผม เชื่อ คุณต้องมีความเชื่อ เอาละครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาเปิด multi แรกกัน ไปเลย 50 Rainbow Gem หรือ 50 Rainbow ผลปีศาจ ไป และผมจะบอกนะครับ มันการันตีตอนเปิดครั้งที่ 2 ซูโก แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นหน้าตู้หรือเปล่า แล้วก็ไปกัน ไป โอ้โห วิวสวยจังเลยนะครับลูฟี่ มีดาวระยิบระยับอยู่2ดวง และก็มีน้องแมวน้ำลอยเคว้งๆอยู่กลางน้ำที่นิ่งมาก ลูฟี่ กำลังจะดึงตัวเองนะดึง โอ้โห อาคิราชันก็ไม่แตกด้วยนะครับ เยี่ยมเกม โอ้โห ไม่เกียร์ไหนเลยลูฟี่ โอ้แต่มานะฮะมานะมาได้ลุ้นนะ วิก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 ไง เกม เป็น ultra rare ธรรมดานะครับ เป็นของแฟรงกี้ต่อไป โซโล่ เราต้องมีความหวังต้องมีความเชื่อ เฮ้ยเฟกเอาเป็น
ジャックは1000年続いた我らの国を滅ぼした因縁の男。
ไม่รู้เก่งไหม แต่ก็ถือเป็นซูโก้ ซูโก้ rare มันทำเป็น6ดาวได้หรือไม่ก็ไปหามันชื่ออะไรแล้ววะ มันก็คือ ด็อกสตอมหรือหมาสายฟ้า หมาสายฟ้าด็อกสตอม บึมบึมนะฮะ CP9 เหรอ คาลิฟา เคนจูโร่ มา
おかしいね。女の子たった一人に全世界が注目してるなんて。で、どれだけ出す？
ไปกันต่อเลยครับ ปีใหม่แล้วเพื่อนจะปีใหม่แล้ว คลิปนี้ผมอัดวันที่ 27 นะครับ วันที่ 21 ธันวาคมเป็นวันที่ผมอัดคลิปนี้นะครับ สิ้นปี โอ้โห มาเปิดทาง มาเปิด special skill ของโลนะครับ ซึ่งก็ถือว่า ก็ดีนะครับ ได้เปิดไปเรื่อยๆ เพราะมันเป็นตัว support แล้วเรามาถึง multi สุดท้ายกันแล้วนะครับ เพราะมันการันตี ตัวสุดท้าย Last Wanted Post Super Rare Character โอเค ถือว่า multi แรกเราก็ไม่เกลือนะครับ ได้ Dog Storm กับ คิซารุและก็ พลเรือเอก ตาบอด <laughs> ซึ่งผมไม่ได้ แต่ ผมไม่ได้ใช้อะครับทำไงได้ multi สไตล์มันต้องมาของดีมักมาปิดท้ายคลิปเสมอ ไป ไป ปิดท้ายคลิปของดีมันต้องมาดูสิครับ ดวงดาวระยิบระยับ และก็มีรถทะเลขบวนไฟเอ้ยขบวนรถไฟทะเล แล้วก็มีเจ้าแมวน้ำให้กำลังใจเหมือนเดิมลูฟี่หมวกฟางเหมือนเดิม แล้วก็มีแมวปุดปุดโผล่ ปุดปุดโผล่ปุดปุดอีกทีปุดปุดอีกทีโอเคไปโอ้โหมีสมบัติเพียบเลยลูฟี่เกียร์สองเกียร์สอง เกมหรือว่าผมมองมากไป เป็นของขวัญปีใหม่ให้ผมสักตัวได้ไหมอะ เอ็นดูผู้เล่นใหม่อย่างผมด้วยนะ please ขอร้องละมาหน่อย เอ้ยฉันจะเข้าไปนะ เข้ามาทำไมแจ็คแจ็คใช่ไหมแจ็คเออแจ็ค เออ เชื่อถูกฟันแล้ว โอ้โห เออบลูก เจ้าน่ะได้แข่งไปแล้ว ไอตัวนี้ โอ้ย ซับซ้อนเลย
お前がワノ国をめちゃくちゃにした。お前さえいなきゃ父上は母上は。
โมโม สุเกะ ร่างมังกร ถือว่า ดีอยู่นะ เย่เป็นตัวแท้งได้ดีเลย เป็นตัวสีอะไรด้วย มันเป็นตัวสี เดี๋ยวนะ โอเคสีทองได้เล่นอยู่ โอเคก็ถือว่าโอเคครับมันยังไม่เป็นใช่ตัวการันตี เรายังมีลุ้นอยู่หน้าตู้ว่าเราจะได้เป็นตัวไหน ยังมีลุ้นอยู่ครับ ไปต่อเลย โอเค โอเค คณะปฏิวัติ ชื่ออะไรกันนะ ลินเบิร์สลินเบิร์สโอเคไปต่อ โอ้โห การันตี ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้วยามาโตะ
おかわりはねえのかおい。
ก็เป็นโซโรซันจิจริงๆด้วยนะครับจริงๆด้วย แต่มันคนละตัว